บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะคะ เราจะได้ทราบรายละเอียดของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการ Digital Wallet แล้วค่ะคุณผู้ชม โดยประการยืนยันจากทางรัฐบาลนะคะ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยถึงความคืบหน้าว่ารายละเอียดของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการ จะมีการแถลงใหญ่ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ส่วนหลายคนนะคะที่จะเข้าร่วมโครงการในส่วนของร้านค้า สงสัยว่าสามารถแลกเป็นเงินสด สามารถถอนเป็นเงินสดได้เมื่อไหร่ตามขั้นตอนไหนวันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ ก็ถือว่าเป็นการได้รับการยืนยันออกมาชัดเจนแล้วว่าวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่จะถึงนะคะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็เตรียมแถลงรายละเอียด ในส่วนของประเภทร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะคุณผู้ชม ซึ่งหลายคนก็มีข้อสงสัยนะคะว่าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการจะสามารถถอนเป็นเงินสดได้ ต้องอยู่ในรอบการใช้จ่ายรอบที่เท่าไหร่ วันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมค่ะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้จ่ายในส่วนของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะรอบแรกค่ะ เป็นการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าขนาดเล็กนะคะ จนถึงร้านค้าสะดวกซื้อขนาดเล็กที่อยู่ในโครงการนะคะ ในการเติมเงิน ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน ดิจิทัลวอลเล็ต หรือว่ากระเป๋าเงินดิจิทัล โดยมีการกำหนดค่ะ ประชาชนจะต้องมีการชำระสินค้าที่เข้าร่วมโครงการ ผ่านระบบเงินอิเล็กทรอนิกส์ให้กับผู้ประกอบการร้านค้าที่มีลักษณะเข้าข่ายในส่วนของร้านค้าขนาดเล็ก จนถึงร้านค้าสะดวกซื้อขนาดเล็กตามที่ทางกระทรวงพาณิชย์กำหนด หลังจากนั้นต้องมีการซื้อขายกันจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นการซื้อขายในเชิงพื้นที่ที่อยู่ในเขตอำเภอในสถานประกอบการที่มีการตั้งอยู่ในอำเภอนั้น แล้วก็การซื้อขายนะคะ ต้องผู้ซื้อผู้ขายจะต้องทำธุรกรรมในการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อชำระสินค้า โดยการพบหน้าทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันที่จะให้ร้านค้าแล้วก็ในส่วนของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ค่ะ ไม่มีการสวมสิทธิ์นะคะ ไม่มีการผ่านพ่อค้าโครงการ ไม่มีการฝาก คิว อาร์ Code ไป แบบนี้เพื่อเสี่ยงในส่วนของการแลกเงินสดถอนเป็นเงินสดนะคะ ขั้นตอนที่สองก็คือรอบที่สองเป็นการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้าถึงจะสามารถถอนเป็นเงินสดได้ ก็คือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการในการเติมเงิน ดิจิทัลวอลเล็ตนะคะคุณผู้ชมกำหนดเงื่อนไขดังนี้นะคะ หนึ่ง ผู้ประกอบการร้านค้าต้องชำระสินค้าที่เข้าร่วมโครงการ ผ่านระบบเงินอิเล็กทรอนิกส์ให้กับผู้ประกอบการร้านค้าอีกแห่งหนึ่ง แล้วก็ต้องมีการซื้อขายกันจริงๆนะคะ ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม ร้านค้าที่จะสามารถถอนเป็นเงินสดได้นะคะคุณผู้ชมก็จะต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในรอบที่สองเพราะฉะนั้นสำหรับร้านค้าที่ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ทันทีหลังจากที่ประชาชนมีการใช้จ่ายผ่านร้านค้าเข้าไปนะคะ เมื่อมีการใช้รอบที่สองเป็นต้นไปถึงจะสามารถถอนเป็นเงินสดได้ เฉพาะร้านค้าที่อยู่ในระบบฐานภาษีของกรมสรรพากรด้วย ซึ่งจะต้องเป็นร้านค้าที่มีภาษีมูลค่าเพิ่ม มีภาษีเงินได้นิติบุคคล ตามมาตรา สี่สิบ แห่งประมวลรัชดากร วงเล็บ แปด แบบนี้เป็นต้นนะคะ ถึงจะสามารถถอนเป็นเงินสดได้ กรณีนี้ค่ะคุณผู้ชมรายละเอียดที่มีความชัดเจนจะมีการแจ้งชัดค่ะ ในเดือนกันยายน ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ ใครที่อยู่ในส่วนของหมวดร้านค้าต้องฟังรายละเอียดในการเข้าร่วมโครงการ และสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป คุณผู้ชมคะ ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องนันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ